จ้าสวัสดีจ้ามาพ้อกันกับชูใจพาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ชูใจพาแซ่บจะพามาเฮ็ด วุ้นกะทิน้ำบักพร้าวอ่อนจ้าใส่น้ำบักพร้าวอ่อนล้วนๆเลยจ้าน้ำบักพร้าวอ่อนสดๆเนาะจ้าเฮาก็เอาน้ำบักพร้าวอ่อนใส่หม้อมาตั้งเตาจ้า แล้วก็เอาผงวุ้นจ้าไปละลายน้ำไว้ ทีนี้พอหม้อน้ำบักพร้าวเฮาเริ่มเดือดแหน่จ้าเฮาก็จะใส่ผงวุ้นที่เฮาละลายไว้ ทีนี้ก็จะคนจนผงวุ้นจ้ะละลายหมด เฮาก็จะมาใส่เนื้อบักพร้าวอ่อนที่เฮาขูดไว้กันต่อจ้า ใส่เนื้อบักพร้าวอ่อนต่อเลยจ้าที่เฮาขูดไว้เนาะจ้าเอาน้ำมันแล้วเฮาก็เอาเนื้อมันนำเฮาก็เอาเนื้อมาใส่ในน้ำบักพร้าวทีนี้เฮาก็จะคนไปจ้ะ คนไปจนเนื้อบักพร้าวสุก พอวุ้นละลายแล้วเนื้อบักพร้าวก็สุกแน่แล้วเนาะจ้าเฮาก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป กะเอาเด้อจ้าความหวานจากน้ำตาลทรายแต่เฮาก็อย่าลืมว่าบักพร้าวเฮาเนาะจ้ะน้ำบักพร้าวมันก็จะมีรสหวานแน่อยู่แล้วเฮาก็อย่าเพิ่งเติมน้ำตาลทรายหลายจ้ะเดี๋ยวมันจะหวานเกินไป เฮาก็ค่อยปรุงค่อยชิมไปเนาะจ้า พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วเนาะจ้าทีนี้เฮาก็จะมาใส่กะทิจ้ะใส่เป็นกะทิกล่องกะทินี่ใส่หนึ่งโลจ้ะ เฮาก็เทกะทิลงไปเลยแล้วเฮาก็เติมเกลือแหน่เด้อจ้ะ ใส่เกลือนำมันก็จะมีออกรสหวานมันเค็มเนาะจ้าวุ้น เฮาก็จะใส่กะทิหนึ่งโลนี่หมดกล่องทีนี้ก็จะคนไปจนกะทิเฮาสุกจ้า ตอนนี้วุ้นเฮาก็สุกแล้วจ้าเฮาก็ยกลงจากเตา แล้วเฮาก็มาหยอดใส่แบบพิมพ์หรือแม่พิมพ์หยังที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้าจะเป็นถ้วยเป็นถาดหรือเป็นหยังก็ได้จ้ะแล้วแต่เฮาแล้วเฮาก็จะมาหยอดให้เต็มแม่พิมพ์ที่เฮาเตรียมไว้ทุกอันเลยจ้า การที่เราเอากะทิลงไปตีพร้อมวุ้นจ้ะ พอตัววุ้นเราเขาเย็นตัวเนาะจ้ะ เซตตัวเรียบร้อยแล้ว ตัวกะทิเขาก็จะแยกส่วนกับวุ้นจ้ะ กะทิเขาก็จะอยู่ข้างบน ตัววุ้นใสๆเขาก็จะอยู่ข้างล่างจ้ะ เขาจะแยกส่วนเขาเองเนาะจ้ะ เมื่อตัววุ้นเขาเย็นแล้ว พอเราเทลงไปเนาะจ้า มันก็อาจจะมีฟองอากาศได้ เราก็ใช้ช้อนหรือว่าใช้หยังจ้ะ ตักฟองอากาศออกจากหน้าวุ้นเรา ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ชูใจพาแซ่บเด้อจ้า ไปละจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า